หลายๆคนนะครับที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวนะครับ เคยรู้บ้างไหมครับว่าบางทีเราใช้สเปรย์ระงับกลิ่นกายโรลออนระงับกลิ่นกายหรือว่าใช้พวกในกลุ่มที่เป็น stick ระงับกลิ่นกายแล้ว แต่ทำไมกลิ่นตัวก็ยังออก แต่หลายคนกลับพลาดจุดสำคัญบางอย่างไปนะครับ รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วกลิ่นตัวของเรานะครับ ไม่ได้มีเฉพาะที่รักแร้แล้วก็ที่บริเวณขนที่อวัยวะเพศของเราอย่างเดียวนะครับ แต่ต่อมกลิ่นนะครับมันกระจายไปทั่วร่างกายเรานะครับแน่นอนอยู่แล้วครับว่าการที่เราไปดับกลิ่นกายที่บริเวณรักแร้นะครับ มันก็คือเป็นการดับกลิ่นกายที่จุดหลักๆ ที่มีต่อมกลิ่นปริมาณมากที่สุดทำให้กลิ่นกายลดลงครับ แต่ไม่ได้มีความหมายว่าเราจะไม่มีกลิ่นกายนะครับ เรายังคงมีกลิ่นกายอยู่นะครับ แต่กลิ่นกายจะมาจากจุดอื่นครับ นั่นก็คือเป็นสาเหตุว่าทำไมเราดับกลิ่นกายแล้วกลิ่นกายยังคงมีอยู่ครับ ดังนั้นนะครับ ผมก็อยากจะบอกว่า การที่เราจะดับกลิ่นกายให้ได้ผลนะครับ เราจะต้องดับกลิ่นกายในจุดที่มีต่อมกลิ่นปริมาณมากที่สุดก็คือรักแร้ครับ และควรจะดับกลิ่นกายทั้งตัวนะครับ การที่เราจะดับกลิ่นกายทั้งตัวได้นะครับ เราก็จะใช้เพียงแต่ในกลุ่มที่เป็นสเปรย์ระงับกลิ่นกายหรือโรลออนระงับกลิ่นกายอย่างเดียวไม่ได้ เราจะต้องใช้ในกลุ่มที่เป็นสบู่ที่เราอาบน้ำทุกวันในการระงับกลิ่นกายด้วยนะครับ เพราะถ้าหากสบู่นะครับฆ่าเชื้อแบคทีเรียอย่างเดียวนะครับ ก็จะไม่สามารถระงับกลิ่นกายได้ครับ เพราะว่าจะสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่วงต้นๆที่ร่างกายเรายังไม่มีเหงื่อนะครับ แต่เมื่อที่มีเหงื่อนะครับ กลิ่นกายก็จะออกพร้อมกับต่อมเหงื่อก็จะมีการขับกลิ่นออกมาครับทำให้กลิ่นกายของเรานะครับมีกลิ่นแรงขึ้นดังนั้น เราจะต้องใช้สบู่ที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ จะต้องดับกลิ่นกายได้ด้วยนะครับ ถึงจะได้ผลครับ